สวัสดีครับ ที่จังหวัดพะเยา มีการขุดพบพระพุทธรูปหินทราย และขุดพบหินโบราณที่มีความอัศจรรย์ เมื่อเคาะไปที่หินจะมีเสียงคล้ายระนาด ซึ่งเคยมีชาวบ้านได้เจอกับอาถรรพ์ เพราะแอบเอากลับไปเก็บเอาไว้ที่บ้านของตัวเอง จนสุดท้ายต้องนำมาคืนมาแล้วนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ขอเชิญรับชมได้เลยครับ ในวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณโบราณสถานบ้านร่องไฮ ตำบลแม่สาย อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เป็นโบราณสถานอายุร่วม หนึ่งพัน ปี มีพระพุทธรูปหินทรายประดิษฐานประทับบนแท่นอยู่ที่ลานทุ่งหญ้า โดยมีก้อนหินแปลกเป็นแท่งสีดำ มีขนาดหนา สอง นิ้วกว้าง สี่ นิ้วยาวประมาณ หนึ่ง ศอก วางอยู่บนแท่นหน้าพระพุทธรูปหินทราย เมื่อยกขึ้นมาดู พบว่ามีน้ำหนักและได้ใช้นิ้วมือเคาะบนแผ่นหินแล้วเกิดเสียงดัง มีทั้งเสียงสูงและเสียงต่ำสลับกัน เหมือนเสียงเครื่องดนตรี ที่ผ่านมาเคยมีชาวบ้านเอาไปเก็บไว้ที่บ้าน พบว่ามีเหตุการณ์แปลกๆและอาถรรพ์จนชาวบ้านเอากลับมาไว้ที่เดิม จากการสังเกตในพื้นที่บริเวณโบราณสถานบ้านร่องไฮจะมีทั้งแนวอิฐของวัดเก่า มีพระพุทธรูปหินทรายโบราณกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ รวมทั้งมีฐานเจดีย์เก่า แต่มีสิ่งหนึ่งที่แปลกและไม่มีใครรู้ คือแผ่นหินสีดำ มีอยู่ก้อนหนึ่งที่ชาวบ้านฮือฮา และเชื่อว่ามีอาถรรพ์ คือก้อนแผ่นหินดนตรีที่ชาวบ้านเรียกกันต่อๆมาซึ่งเวลาเคาะจะมีเสียงดนตรีคล้ายเสียงระนาด มีขนาดหนาสองนิ้วกว้างสี่นิ้วยาวหนึ่งศอก สีดำ ตั้งอยู่หน้าพระพุทธรูปหินทราย กลางสนามหญ้าบริเวณโบราณสถานบ้านร่องไฮ ริมกว้านพะเยา นายสุภกิจสุขเจริญ อายุ ห้าสิบสอง ปี ชาวบ้านหมู่หนึ่ง บ้านร่องไฮ กล่าวว่าหินดนตรีดังกล่าวมีมาช้านานกว่าพันปี ที่ขุดพบพร้อมพระพุทธรูปบริเวณโบราณสถานบ้านร่องไฮ และชาวบ้านได้นำมาตั้งเก็บไว้ที่หน้าแท่นพระพุทธรูป เวลาเคาะจะมีเสียงดนตรีคล้ายเสียงระนาด และมีอาถรรพ์เคยมีชาวบ้านย้ายก้อนหินดังกล่าว แต่กลับฝันไม่ดีจนตนเองได้นำมาเก็บไว้ที่เดิม และเป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านบ้านร่องไฮจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวประมาณนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งนะครับ เกี่ยวกับโบราณสถาน ซึ่งมีวัตถุโบราณต่างๆ หรือแม้แต่เพียงแค่หินทราย หรืออิฐก้อนเดียวที่มีนักท่องเที่ยวหรือชาวบ้านได้แอบนำกลับไป สุดท้ายก็ต้องเจอกับอาถรรพ์ต่างๆ และก็ต้องมีการส่งกลับมาคืน ก็เคยเห็นผ่านตามาอยู่หลายข่าวแล้วนะครับ จริงๆมันไม่ใช่ของของเรานะครับ เวลาเราไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าไปหยิบไปฉวยมาเป็นสมบัติส่วนตัวนะครับ ถึงแม้เราจะไม่เชื่อในเรื่องของอาถรรพ์นะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าในแต่ละสถานที่เขาก็มีกฎระเบียบนะครับ ก็ฝากเอาไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากแนวหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ